เวียกลายเนี่ยไอ้เอาผัวเจ้านี่ไปใช่หรืผัวเจ้านี่ไปจักทา้งใดไปมื่อนี้ยคือเห็นนอนคาคาขึ้นหางอยู่นี่ไปไปเมื่วานเม่นเขาหน่อยฮะเขาจังได้กับผัวเจ้าข้างแน่ืม่เลยเอากับมือคอยมาหน่ะผัวเจ้าข้างแน่จะเจเขาในนี้แล้วไปใช่เอ้แต่เมื่อนัไงจักไปใช่มันเรียนนี่ปื้มมัอนกันไม่ได้เมื่อวาเจ้าผัวเจ้าไปพังลนะบอกมาเอาเราไปพังบอก จะไปเชื่องเล่าบอกระแมนรัวคอยไม่ได้เชื่องมันจะงไปขละมือก็คอยเลวกันเข้ามาได้เพลือมาได้หาเท่านี่หาแล้วไปแห้งนี่อึดเข่ากินเอาพื้นแน่มือนีมือขณะอายุอายเที่ยวมือเออเวียดนามขณะมือแล้วคอยหายตลอดเร็วกันตลอด เจ้าหายพวจนะโมแมนนะคอยมาเมได้คือเห็นเจ้าเบาดีน้ำเหลาอยู่เมได้คนเมใดมาว่าเขาเคยเห็นเจ้าหายแล้วจะเตื่อโมแมนคอยมาเมได้อ๋อมันเมได้กินในเข่าหนเฮือนนี่มันมามาใช่หน่อยใช่หน่อยมันไปอี๋เลมาจอบเมียแล้วก็ไปจับจับจับมันไปถ้าเกิดว่าเจ้าเอาผัวใหม่นี่เราเชื่อเมใดเราชิมอาารอยู่บ่น่ะ บสบายดีหนุ่มสาวหนุสาวพอลุงแม่ป้าเบิดสุขูสุคนนะพี่น้องเนาะมืัมมอ,ขขนนอ,นอน,นีน้มาจอบเบิรงห้องแม่ไม่ลิ้นพี่น้องเอ้ยมาหอดใช้แล้วเออสบายดีพี่นะสบายดีเออเป็นอะไราา้องน้ำจอบช่างคนมาเห็ดแต่สาวของผมบ่ดูหักกันมาหักกันเข้ามานี่หักกันเข้ามานี่ตอนบ้ามานี่โอ้เออเป็นยังไนงะไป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 บังหงานา้าไปหอดใช่อะไรพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าขั้นช่างคน จะเอาคันพันสิขอเงินเติมนี่อะไอซียังยากอยู่พี่น้องเลยใม่นึ่งรอยอันจะเอาเอาบัรเลจะเก็บเศษเม่แป้นโตนเอาดินบอกกระไดมาเลี้ยงเลี้ยงอ้อมวันนี้เด้อเดินใช่มันไหลไปเด้อนี่มาคอยนี่ดินบอกกระนี้คอยว่างว่างต่อๆกันนี่อย่ามันไหลไปตุ่มติบเลยฝนตกนี่นี่ก็ยังลายเลยเออสบายดีเอเจี้ยนยังไงไปจบ สร้างคนมาแปลงลไงไรเด้ไนไงพี่น,อน้อะไรย่างบมดประตูยัางม่ท่านแปลงบอกโอ้พี่หน่อยแตกไปเลยเนาะกบเราพี่เราวะพี่น้องเอ้ยป้าบาทหนึ่งเจ็ดแสนเลยนหกเจ็ดแสนเพราะบาทหนึ่งประตูนี่นนกกยขัมาแรงขังมาเมื่อกี้นี่เขย่าเขย่าให้เออพ่อแตก เตะมดูประตูเตะเนาะถือยังไะมันงัดกันนี่บ่หรือยังไงแต่ตะเก่าว่าเนาะแต่ตะเก่าบ่เอ้าวคุณชนเนาะจะตอนนั้นเด้เออมันเป็นโมเมนต์เป็นน้ำงัดของพ่แม่เนาะอ๋อผมเคยบอกเจ้าเราดิเออโอเคโอเคโอเคแปลงวันนี้บําลีเลยแล้ววันนี้มันงัดนี่เจ้าเชนเนาะเจ้าจะแปลงว่าไม่รินเพันวาไหนไหนเป็นแจกแปลงแล้เนี่ยตัวมันงัดนี่ประตูมันอัดบกเข่าเลยเออได้เออ ยังข้างเจ้าทรายเงินซีล่านบอกเออซีล่านเดี๋ยวไม่แต่เจ้ากออ่างไงเพื่อนแล้วเเก็บรายละเอียดให้เพื่อนนั่นแหละเดี๋ยวจะเอามาจ้างอีกนะแล้วแล้วนี่ก็กออี่นก็แล้วนะเอาคุณก็แล้วเลยอลไรอย่างเี้เออแล้วเลยแล้วแล้วก็านประตูอะไรจะมาแป้งไห้เนาะบอกประตูเขาก็แป้งเลยแป้งเลยบอกเออคันแป้งเลยแล้วก็คอยสิไปบอกเพื่อนตอนแรงบอกเออเออเออ ตู้ท,ทั้งค่างนี่ฮัในซีดีเทพบอกหรือว่าอะไได้ไอหรือว่าเชื่อว่าเจ้าเห็ดแต่ซ้ำนี่บอกเงินงูเลยบนปูนเลยเออจะเก็บปูนบ่เอาจากสอบฮันเอาปูนจกสอบนี่ชื้อเขามาให้นี่มาสอบนึงหรือแล้วเอาเอาปูนยังป,ปูนเขียวปูนแดงปูนน้ำก็เลยปูแปแนแดงเนาะแต่เดี๋ยวมื่อื่นเขาชื่อมาใหายใช่เมื่อื่นชื่อมาใหายเป็นเป็นดองอะไรตัวนี้แล้วกับ เรากะกอทั้งเสียหยาแน่เนาะนโอ้ยแะไรพี่น้องเอ้ยนั่นแหละหับไายงานโพดอ่จาจักชีแลีนเฮ็ดอันนี้จักชีแลีนเฮ็ดทั้งนั้นพี่น้องเอล้ยไลายงานอันต้นนี้หันบะเนี่ยมีดเต้นลรากอคางเห่นเพราะรว่าเฮ็ดบอลเก็บน้ำพี่น้องเลยแต่ตบมาคางนี่ก็บบริบริซุ้งมานได้ดอกมันเป็นบอลเ๊อกเก็บน้ำที่ว่าทายเอ๋อเดียวนะอันอันเจาะ,ะ,ะหู้เป็นบ่เจาะโอ้ยเนี่ยเจาะบ่ เอ้โหเขาอาบน้ามาหนา,หนามันมันคังอยู่อย่างนี้นะเห็นเม่ลิ้น์เป็นวายเจาะหูเพนวายเออพี่น้องวายเห็นแมวเวินอนึ่งไหนเรากะเจาะหูไปไลนเอาเอากระชายมิเตวาให้ช่างพันธุ์เพี่น้องเลย <c oughs> มิมเ,เ,เมต,วา,าเตวาพันวาขอปูนอีสอบหนึ่งพันวาพันจิเทเพริกเค้างเมืองนี่กับข้างเมืองนั่นย่างละหน่อยนึงพี่น้องเลยสอบหนึ่งพอดีข้างละครึ่งสอบ อ่าบอกไม่ต้องร้อยลูกเคยเจ้าบอกเรามาหาเลยบอกไปใส่เขาไปใส่เขาบบเห็นเขาบอกเขามาหุ่นไปเขาเสียอะไรไปทางใดลูกเคยเจ้าน่ะไปหาได้ได้กับโบเห็นแจ้งบอสอ่าผู้จะลองยืนทุกคนได้จ้าไปรับจ้างไปรับจ้างอือือืมสดเด้อยดูอ่าเป็นยังไงอาการไอเจ้าเศร้าแล้วบอสนล่ยเล่ยเออแล้วใดยังไอตลอดอยู่บอส ยังอายู่ี๋ยนี่เอ็ดเวียดลายเนี่ยไอาเอาผัวเจ้านี่ไม่ใช่เลยผัวเจ้านี่ไปจักทางไรองไปเมื่อนั้นคือเห็นนอนคาคาขึ้นห่างอยู่นี่ไปไปแมนเหมืนเขาหน่อยฮะเขาจังได้กับผัวเจ้าข้างแน่ืม่เลยเอากับมือค่อยมาหน่าผัวเจ้าข้างแน่จะจะเขาในใดแล้วไปใช่แต่เมื่อนั้นจักไปใช่มันเรียนนี้ปื้มเหมืนกันไม่ได้แมนเจ้าผัวเจ้าไปพังลนะบ่ไม่เอาเราไปพังบ่ จะไปเชื่องเล่าบอกบ่แมนหลวงคอยไม่ได้เชื่องมันช่างไปเอขลไปัลเมือกาคอยเลวกันเข้ามาได้เพลือมาได้หาเขานี่หอยหลอดอะไรเงี้ยหาแล้วไม่แห้งนี่อึดเข่ากินเอาพื้นแน่มึอนี่เมื่อยขลับจะยู่ไอ่จะเมื่อยเออเวียดหนักขลับเมือแล้วคอยให้ตลอดเร็วกันตลอด เจ้าหายพวจะนะโอยมแมนนะคอยมาเมาื่อใดก็เห็นเจ้าเบาดีน้ำเหลาอยู่เมื่อใดคนเมื่อใดมาเราไม่เคยเห็นเจ้าจหายแล้วจะเชื่อโมแมนคอยมาเมื่อใดอ๋อมันเมื่อใดกิ่นในเข่าหนเฮือยน <หา S 1> ี่มัมนมามาเฉลียเฉลียมันไปอี๋เลมาจอบเมียแล้วก็ไปจบจบจบมันไปถ้าเกิดว่าเจ้าเอาผัวใหม่นี่เราเชื่ออะไรเราเชื่อมา,ายอยู่ก่ีน ่ากอยมเอาจังเอาเพลอชูๆชลาชลานี่ชลาชลานี่อึยากๆในลูกเอ้อเจ้ากับผู้สาวคือกันตัวเจ้าก็อือผู้าวเพลอผู้สาวอายุหลายซื่อๆบ่เป็นหยังดอกเป็นอายนี่ผู้สาวเพลอหาวหามขึ้นูแล้วบ่เฮือนนี่ไปนอนแล้วบ่โนยเออเป็นไพันได้เลขได้เบอร์อยู่บ่่้พันเลูเอ้อบ่ได้พันหยังเลยโนย แต่เพิ่นบริพันธ์บริยังนะพี่น้องเลยแล้วตัวต้นนี้เอาไว้เห็ดนกันขั้วเลยป่ะโดยเอ็นขั้วยังไหมหนึ่งข้าวคือไม่ลินลนะเราคึดนะนี่เห็นได้บอกว่าเอาเป็นยังคือเห็ดนอะไรรังไงแตกี้แต่ก้อนนะ่เด้อคอยชีอธิบายชูพังเด้อเอฟซีเด้อ่าพี่น้องแตกี้แต่ก้อนนะไม่ลินเราคืดว่าลูกเคยเพื่อนกับลูกสาวนี่สิมาอยูพ่พี่เพราะว่าคอยมาถามเธอก่อนนี่ว่าจะสิอยู่พี่บ่นี่ อ่าบันนี่เราว่าเออชิมาอยู่พี่แอแล้วว่าอายู่น้าแม่พี่แแลอยู่พุ่นมันก็หากินก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ยากละว่าวันนี้ไม่ลิ้นเราก็เลยคุยกับช่างให้ช่างเห็ดไงบันนี่นะจังว่ามันมันเป็นเหตุการณ์ท okay. ี่ว่าคือได้เฮือนใหญ่แต่นะอ่าเพราะว่าลูกเชื้อลูกเคยเราว่าชิยู่เราบันนี่ลูกเคยเราปัดในแตงหีแตงข้องปัดเขาตอนเมื่ออยู่บ้านเขาเองอย่างนี้นะพี่น้องเอ้ยเมื่ออยู่บ้านเขาเองแล้วก็บไม่ลิ้นเราก็บหู้จักไรชิวะและเห็ดเฮือันอะไรดิแล้วลราเป็นหลังนะพี่น้องเอ้ยแต่จำเป็นไม่แต่ว่าผูู้นนนีี่่ะอยคแหล ก็บอกบบได้บังเถื่อนแม่นงร้อยจะเอาพวมาเพิ่มอีกจะช่องสามคนเนาะมาช่วยไทยเนาะแต่ผู้เดียวนี่การยังลบไปลบมาอยู่เจ้านี้บบได้บังลอยปะเนี่ยมันเยอะเอานู่นนู่นไปกินได้โบจีปะพว่าคนเอยเห็นจุ่มชิจะชีป้าัวนี่เทือที่ซีเทือที่หาอย่าป่โอ้บได้ปะเคยขึ้นแหลมพอลามเพลือก็ขึ้นแหลมเขาว่าตะมันมันไปไปมันหนีหนี่เออ นั่หลังค่ะว่าก็ขึ้นเรื่อยๆเลยขึ้นแล้วลดูขึ้นเออเวียงมาได้แอดเพลิวมาได้แอดไปตลอดเง้ยหาเข้านะเจ้าอันนั้นเพลิวเพียวมือมือแล้วมือเป็นสมองมันมือละมือใช่ไหมก็ไปอีกข้ามพ่อพิ้งชวนเนี่ยหายตลอดมันไปก็หายมันาก็ใหายแล้วนะดูไปเลยยามาด้่ยเลยไปแล้วบัวมาดู เราเราก็กลับมาคือเก่าอีกอึดๆเหยาะๆในมาหาขขาวหาน้ำลิ้มไรเลยอืมจะงหูบ่อขอเชิญว่องซิเด้ออ่าอันนี้ว่าในมุมมองข่อยเดบโบมแมนว่าโอแมนว่าว่าให้เจ้าพิษกันกับผัวเด้ออันน๋อว่างว่าในมุมมองที่ว่าเอฟซีเพิ่นแพงเจ้าตอนนั้นตะกีเละบ่เพิ่นเนาะอ่าเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นเอฟซีเอฟซีนะพี่น้องไอ้บ่เพิ่นอันนี้ความคิดคนเฮามันบ่คือกันสิไปให้คนคือบางคนนี่มักสูบยาจีน่ะ บางคนก็มาก,กินขนมบาอที่นห่ยบางคนก็มาก,กินน้ำส้มน้ำหวานบางคนก็มาก,กินแนวอื่นไปมันมักมักบวชคือกันพีน่อนเอาเลยเยังไงคอือความบวชคือกันแลน้วบัญหาเพื่อนนะว่าอ่าแค่แม่ว่าแม่น้องร้อยอ่ะโบมี่ผัวเป็นแม่ห่างแม่ใหม่อยู่กับ,อ,กบอ,กอ่าให้บวชพูดนะก็มักสูบยาเป็นแม่ห่างแม่ใหม่สิเนะี่ยเขาเขากับสิเบิงอยู่ทางผู<ส>้ใหญ่จะบุญเพื่อนก็จะเบิงคือคือทางคอยนี่พัด กระโบติอะไรพวกนั้น,นก,ก็แล้วแต่เพื่อนแต่ว่าผู้ใหญ่เพื่อนก็ว่าแนั่นว่าคั้นพอลุงเอยู่ผัดข้าเจ้าอยากช่วยเขาช่วยน้ำยุคน,นี้พอลุงแล้วกับไปไปมาๆมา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 นะว่าเพื่อนว่าสิมาเลี้ยงเบิดลขอบพ,กกพูดอ <ไป S 1> ่ไดรก่ได้อ่ไรขึ้นเขาเหินมันไปไปเป็นชั่วโมงมันไปอีไม่ได้นอนเหินไม่ได้คือเหินนี่แไม่ได้ขึ้นเลยคือเอฟซีบางคนที่ว่าวา่วยเรื่องของข้าเจ้าคนนั้นนั่นนั่นโบแม่น คือผู้ใหญ่จะบนเพื่นช่วยนี่เพื่นช่วยคนที่ดูเพื่อนมามาคนขีขน่ข้านข้าขี่ข้านนะพะย่ะอยากให้เพี่น้องเลยถ้าว่าคน <ไว S 1> ทุกยู <ไว S 1> ้แต่ว่าเขาดูและเออมันม,มีทางไปทางมาเพื่นก็ช่วยนะนะครั้งนี้เขาเขาบนเหต<า>ุยังตอกตะปูกับโบเป็นพะย่ะอยากช่วย<ม>เล<ร>ยก็เคยไลน์ตลอดตอกตะปูกับโบเป็นพอยากช่วยเลน์นีคนเัาตอกตะปูโบเป็นโมแม่เนาะน้อไลน์เลยไลน์นี้อะไรแต่แต่ว่าเขาขี่ข้ามกันเขาว่าตอกโบเป็นขี่ข้ามอ นั่นแหละใช่เหตุที่ผู้ใหญ่เพิ่งบอกมาคอยก็มีเตมมาบอกเพิ่งวอายังก็ตามคอยก็มาบอกตามที่เพิ่นบอกมาแล้วเป็นคนที่มาบอกแทนเพิ่อนเราค่าจ้างพ่เพิ่นสิมาเองไหมคอยกับไรนี่ตลอดมันไปไปมันหกชั่วโมงแล้วมันไม่ได้นอนนะไปมันไปอีกตั้งแต่ข่าวนำจำป่าเรื่องของคอยเองฮะวัอนี้มื่อยุ่งมันจะเป็นนิ้วใครลังบอกกินน้ำ น้ำสังใหม่เป็นเด้กี so ่น้อยๆน่งอนึ่งนึงนั่งน้อยกัเป็นเพื่อนตัวน่ะแล้วไปหายกัเป็นไขล้างกันนะแบบไอสันเลยเขากินเขากินน้ำเขาต้งเขาต้งต้มถนัดตกมแล้มอน้เออบันนี้ลูกชายได้ใช่ลูกชายจะเาประเทศอยบ่ลูกชายทั้งเมียทั้งลูกชเลยนะกันเออ ปานน่ะพวกเจ้าดูปานน่ะก็ยังสิเว้าพื้นเข้าก็ยังได้น้อยเดียวเนาะปีนึงเนาะมันก็บ่เป็นพอปานใดอันนาอันนั้นลูเอ้ยได้นาได้แต่หายหญ้าลายยังบ่ได้กวมันอึดข้านเออมันอึดเออข้านก็บ่ได้ินแล้วสูอยู่อย่เอ็ดล้าโสิเว้าหยังาดินได้ให้พี่น้องเอ้ย เฉพาะท่านนี้กับท่านแม่นอันมียนะครับกระปุกพักปลูกหญ้าปลูกมังตอมังแตงก็นเลือกกินละดินซ้ำนี่นะขันเอาอยากเห็ดแม่นใบมาปลูกก็นี่รอบบ้านนี่ฮะเนี่ยมาปลูกหล่นซ้ำชิกินเพราะว่าเลยคือต้นมะม่วงมันใหญ่จะ่อยมันเป็นตลอดเป็นตลอดจะ่อยก็กินแล้วนี่กเกินชีหาเดือนไปแล้วเลยใช่ถูกใหญ่ในเลนเฮอใช่ถูกอืมคอยกัมิเตว่ามาบอกซ้ำที่ว่าแม่เพันนหยมาบอกเจ้าแล้วแหละบุญมอี่ยงบอคงคิดคอยเลยเพื่อนเพื่อนกายคือคือคือต้นี่ อม้มันมันไปนไปมันมามาไม่ไหัวสงว่านอนก้อนเเววกันก้อนไม่ได้นอนถือว่าแล้วเลยเนาะเมื่อกี้เราก็ปล่อยะ <c oughs> ละเออเออออออไม่แต่คอยสีบอกคนนะั่นแหละแต่ว่าเราเราใจมืดเราบ้องเงินตัวนี้ <c oughs> ยังยังตัวเงินของน้ำเนาะเออเป็นย <c oughs> ังขางชีรานบ่ชีรานเออเดี๋ยวเื้อเขาซื้อปูนมาหายได้เด้ <c oughs> เอพ <c oughs> อดีแล้วแล้วเขาแล้วแล้วก็แล้วไปจริงจรินะ อ่าแล้วไหวเออแล้วมือเน่าขึ้นมากพอดีเขาสื่อเพราะว่ามือนี้บบท่านแหละจะชิบไปแอนเวียกับคัมแล้วพี่น้องเลยตอนเศร้าเขาอยู่เปเสียหนี่อืมเปอร์เสียตัวแรงอยู่ที่ไหนตันแรงมากเออเออแบบนี้แล้วคนตันแรงก็่าไม่ใช่ตัวนี้อืมอือตอนเศ้าไปพี่อยากไปบ้านนี้ให้ได้ได้คอยากเจอก็ลูกเคยอย่างนี้ให้เราได้ก็จะได้เจอกันบ้านนี้เราห่างหายไปเลยหายจากช่องไปเลยนี่ไป้นัไปไปคุณผู้ไปรับจ้างหนูอืมเราไปรับจ้างได้ทั้งน้อยไปทางไม่วิก ไปชากไม่วิกอยู่ผู้ไปนอนเลยไปนอนเลยโอยมีลูกชาวเนี่ยอยู่เหมืนเอ็ดเนี่ยยางก็มีเบอร์เขาบอกไม่ีเบอร์อันข้าศึกกับบอลแล้วเดี๋ยวขอยี่ติดต่อหาเล่าด้วยฉันเด้อนอยเออให้เล่ามาอยากถ่ายคลิปเราเพราะว่ามีหญ่ยาบุญเขาอยากเห็นเพื่อน้องเลยโอยทางไม่ลินทางนั้นหญ่ยาบุญมันก็อยากเห็นอยู่แต่ว่าอ่าเขาก็อยากถามยังรายละเอียดเล็กๆน้อยนะเพื่น้องเลยนอนหรือเปล่าโอยเอพื่อน้องเลยเอ้า สำหรับที่นี่อันล่าเอฟซีเนี่ยสบายดีเพคะเนี่ยสบายด,สายดีสบายดี